สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักวันนี้มาพบกับคุณครูสุฒิมา อิ่มอำไพหรือคุณครูตี้ ในบัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องทำนะคะ หยิบหนังสือบัญชีคำพื้นฐานขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดหนังสือนะคะไปในชุดที่ 46 นะคะ แล้วฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูกันเลยนะคะ เริ่มกันที่คำที่ 1 ตุ๊กตุนอ่านว่าตุ๊กตุน เตรียมอ่านว่าเตรียม ถนนอ่านว่าถนน ตลกอ่านว่าถลก ถลอกอ่านว่าถลอก ถวายอ่านว่าถวาย ตรงอ่านว่าทรง ทรพีอ่านว่าทรพี ทราบอ่านว่าทราบ ทรายอ่านว่าทราย ทหารอ่านว่าทหาร ทอฟฟี่อ่านว่าทอฟฟี่ ทัพพีอ่านว่าทัพพี ทิศอ่านว่าทิศ ทุกอ่านว่าทุก เทปอ่านว่าเทป เทวดาอ่านว่าเทวดา เทศอ่านว่าเทศ โทษอ่านว่าโทษ ทูบอ่านว่าทูบ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับบัญชีคำพื้นฐานในชุดที่ 46 นะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปการอ่านส่งคุณครูนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ